คอนเซปต์ของร้านเราคือ 1 ขายกระต่ายออกไป 1 ตัวต้องได้เพื่อน 1 คน ทุกวันนี้ กระต่ายสมัยนี้นะครับอายุจะยืนกว่ากระต่ายที่อยู่ในธรรมชาติพี่รักเนี่ยกระต่ายที่หนูเลี้ยงวันนี้มันแปลกๆผมก็เลยถามว่าเลี้ยงมาได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วครับเขาบอกเลี้ยงมา10 ปีแล้วพี่ ชื่อรักนะครับ Rabbit Instinct ครับ ตอนแรกก็เริ่มจากความชอบล้วนๆเลยผมเป็นคนเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เด็กอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกผูกพันก็คือกระต่ายตอนเด็กๆเนี่ยความรู้แล้วก็เรื่องอาหารมันยังไม่มีเหมือนปัจจุบันนี้ทุกคนเลี้ยงก็คิดว่ากินผักอะไรก็ได้อาบน้ำได้ดึงหูได้อันนั้นก็คือเป็นความเชื่อที่มันผิดๆเราก็เลยสงสัยตลอดเวลาว่าทำไมเราถึงเลี้ยงมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีก็เลยศึกษาหาข้อมูลตั้งแต่นั้นมาครับแล้วก็พอโตขึ้นเนี่ยได้กลับมารู้จักกระต่ายพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์ฮอลแลนด์ลอบผมไปเดินที่ตลาดทั่วไปแล้วก็เห็นพันธุ์เนี้ยเอ๊ะผมก็งงกระต่ายมันมีพันธุ์หูตกด้วยเหรอก็เลยกลับมาเลี้ยงอีกทีหลังจากนั้นเมื่อเราโตขึ้นและตั้งจากนั้นมาจนถึงวันนี้ก็อยู่กับกระต่ายมาตลอดเลยครับ Rabbit Instinct ผมมี2สาขานะที่พาราไดซ์ศรีนครินทร์กับที่จตุจักรพลาซ่าครับสาขาแรกของผมเลยเปิดมาประมาณ13 ปีครับสิ่งที่ได้จากร้านขายกระต่ายตอนนี้ที่ผมได้เลยนะ ได้เพื่อน ส่วนใหญ่ลูกค้าผมนะตั้งแต่รุ่นแรกๆเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเพิ่งไลน์หาผมเมื่อวานวัน2วันเนี้ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันเพื่อนในเฟซผมส่วนใหญ่นะ 80% เป็นลูกค้าผมทั้งนั้นเลยตอนนี้ฟาร์มของเรานี่อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับฟาร์มหลักๆอยู่ที่บ้านผม1ที่แล้วก็จะมีเป็นลูกขายยกตัวอย่างเช่นเราก็เอาพ่อแม่พันธุ์ไปให้เขาไว้ถึงเวลาปุ๊บเราก็ไปรับกลับเข้ามาครับ อย่างเดือนนึงของเรา เพาะได้ไม่เยอะนะครับไม่ได้ว่าเน้นปริมาณมากอาทิตย์นึงประมาณ40ตัวไม่เกินนี้ครับการเลี้ยงกระต่ายจำนวนมากของร้านเราเนี่ยจะสังเกตได้ว่ากระต่ายในกรงแต่ละกรงเนี่ยจะไม่อัดกัน1กรงเนี่ยเต็มที่ของเราไม่เกิน3ตัว1เพื่อลดความเครียดกั้นโรคเรื่องความสะอาดด้วยอย่างที่ฟาร์มเนี่ยพื้นที่60 คูณ 60เนี่ยเลี้ยงแค่1ตัวต่อ1คอกเท่านั้น ปัญหาส่วนใหญ่จะน้อยไม่ค่อยมีนะครับแต่อุปสรรคก็คือแรกๆเปิดมาคนอาจจะแบบมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกระต่ายผมจะเจอลูกค้าถามประจำเลยพี่เลี้ยงยากไหมอาบน้ำได้ไหมมันแบบเปราะบางไหมตายง่ายไหมอันนี้คือเป็นข้อที่เราต้องช่วยกันทำให้คนที่เริ่มเลี้ยงอะครับเข้าใจใหม่แล้วก็ความรู้ใหม่เกี่ยวกับกระต่าย ผมจะพูดกับทุกคนเลยนะครับว่า อันเนี้ยมันเป็นงานอดิเรกของผมแต่ทำไปทำมาแล้วมันทำได้ดีกว่าอาชีพหลักที่ผมเคยทำอีกผมเคยทำงานอยู่ในออฟฟิศเคยเป็นออกแบบเกงยีนเคยเป็นเซลล์แต่สุดท้ายงานอดิเรกตอนนี้กลายเป็นงานประจำหลักของผมอย่างเดียวเลยในตอนนี้ครับ สำคัญที่สุดสำหรับกระต่ายคือเรื่องกินเนี่ยแหละครับเพราะกระต่ายเนี่ยส่วนใหญ่เราสังเกตได้ไม่กินก็นอน ถ้าให้เขากินถูกโภชนาการของเขานะครับเราเน้นอาหารที่โปรตีนพอดีสำหรับเขาแล้วก็หญ้าที่มันสมดุลกับเขาเราเลี้ยงเนี่ยเพื่อเป็นเพื่อนก็เหมือนกับว่าเรากิน เขากินก็ให้เขากินแบบอย่างน้อยก็ให้มันมีของที่มันมีประโยชน์หน่อยถูกสุขลักษณะเขาหน่อยพวกในฟาร์มบางที่เนี่ยเขาให้กินอาหารที่มันไม่ใช่อาหารกระต่ายเพื่อลดต้นทุน การที่เขาต้องมาเจ็บป่วยและอายุสั้นลงเนี่ยครับผมว่ามัน ยังไงมันก็ไม่คุ้มโชคดีของกระต่ายสมัยนี้มากเลยที่มีอาหารดีๆแล้วก็วิธีการเลี้ยงวิธีการเข้าใจของคนที่เขาเลี้ยงรุ่นต่อรุ่นมาเนี่ยทุกวันนี้กระต่ายเลี้ยง13 ปีอายุถึงนะครับสบายๆเลยถ้าสำหรับ Cuni Complete ผมให้เป็น number one เพราะผมเจอมากับตัวแล้วกระต่ายที่ผมเลี้ยงเองก็13 ปีลูกค้าผมล่าสุดก็10 ปี Cuni อย่างเดียวครับ